สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel แล้วก็ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ทั้งสองช่องเลยนะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของ วันที่สองพฤษภาสองพันยี่สิบสี่นะคะ มาฝากทุกคนเนาะก็ วันวันนี้นะ ทุกคนก็คง นะคะ มีโชคมีลาภตามช่อง ยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ เดือนนี้เดือนเมษา เป็นเดือนที่โชคลาภสองงวดติดนะคะ ก็ ยินดีกับคนที่มีโชค ร่วมกันนะคะเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดูเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ทุกคน ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ อาจจะพูดผิดเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มันติดไปแล้วนะมันพูดมาหลายปีแล้วก็ไม่เคยสังเกตตัวเองว่าตัวเองพูดผิดหรือพูดอะไรนะคะ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สลากกินแบ่งเนาะสอเสือนะคะ อ่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ เพราะว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอช่องยูมารุมฮักนะยู ไม่มีญาณรู้อนาคตนะคะว่า จะมาตัวไหนจะออกตัวไหนนะคะ เป็นแค่การคำนวณนำมาฝากทุกคนเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าไปขายให้ขายหน้ามานำเด้อพี่น้องเบิดได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสูตรเฮาคิด จากสมองน้อยๆเนี่ย เบิ้งเลขที่ออกแล้วกับเบิ้งเลขฐานเจ็ดฐานอันที่เฮาเบิ้งดวงเขานะ เบิ้งดวงไล่วันนี่ยังประมาณนี้แหละเอามาเปรียบเทียบใส่กันว่าเลขสิมาหยังขาดคะเนเอาค่ะ บ่มีญาณวิเศษเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน เริ่มต้นที่นะคะ การคำนวณสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะ ก็เข้าต่อกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นแนวทางที่ให้เอาไปเปรียบเทียบกับสองสูตรนะคะ ว่าสูตรนี้มีเลขตัวไหนบ้างที่ไปเหมือนกับสูตร สูตรสองสูตรที่เป็นสูตรจับคู่ให้นะคะเนาะก็ให้ทุกคนเราไปเปรียบเทียบดูว่าเออ มันจะมามันมีโอกาสมาใน ในสูตรนี้นะคะเนาะ นานๆก็จะหลุดนะคะ แต่ว่าอันนี้เข้ามาต่อกันแล้วเนาะนะคะ ลองดูกันพรุ่งอีกงวดวันที่ สองพฤษภานะคะก็จะได้สาม สอง เจ็ดนี่แหละค่ะก็ลองเอาไปดูว่าในสูตรอีกสองสูตรที่ช่องยูมารุมฮักได้อยู่นะคำนวณไว้มีตัวไหนบ้างที่คล้ายกันนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับสองสูตรที่บอกนะคะ สูตรนะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ My Love เจ เจ ก็ดีใจด้วยเนาะเข้า เก้าเจ็ดนะคะที่จับคู่ให้ได้เนาะนะคะก็ต้องกลับด้วยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ ก็ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสนับสนุนรัฐบาลไทยเราเนาะ นะคะให้รัฐบาลได้มีงบประมาณไปบริหารประเทศนะคะพัฒนาประเทศของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น ก็ซื้ออุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ในสูตรก็จะมีเก้าแปดนะคะแต่จับให้ไม่ได้จับได้เก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวเด่นแปดนะคะ เรามาดูของ วันที่สองกันค่ะวันที่สอง ให้เด่นแปดเจ็ดนะคะอย่าลืมติดเบิ้ลกันตองนะคะทุกคน ตองนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเบิ้ลมีโอกาสมาเยอะนะคะทุกคน My Love เจจับให้แปดเจ็ด แปดสาม เจ็ดสาม เก้าหก เก้าห้า หกห้า สามตัวสามแปดเจ็ด เก้าแปดสาม หกเจ็ดสาม ห้าเก้าหก แปดเก้าห้า เจ็ดหกห้า สี่ตัวเก้าสามแปดเจ็ด แปดห้าเก้าหก ห้าหกเจ็ดสาม เนี่ยถ้าเราไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลสี่ตัวแล้วเนี่ย เผื่อสี่ตัวมาโอกาสข้างหน้าอีกสองตัวมันก็ยังมีโอกาสให้กับทุกคนเนาะนะคะอันนี้ก็คือรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าจับให้มาสี่ตัวแล้วถ้าลองไปหาได้ในสี่ตัวเผื่อมีโอกาสนะคะได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็เหลืออีกสองตัวข้างหน้ามันนั่นแหละค่ะถึงจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สูตรของ My Love เจ เจ เนาะในเดือน เมษาเนี่ยแหละค่ะเมษาเมษาแห่งโชคนะคะโชคลาภเมษา นะคะเฮงเฮงมหามหาเมษาคือมหาสงกรานต์มหาปีใหม่ไทยนะคะก็สิ่งดีๆก็เข้าหา เอฟ ซี My Love ตัว My Love นะคะหรือช่องยูมารุมฮักนะUนี่แหละค่ะ เพราะเรานะคะมีโชคมีลาภ ร่วมกันติดสองงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ My Love เจ เจ ไม่ได้เก่งนะคะหรือว่าช่องยูมารุมฮักนะUไม่ได้เก่งอะไรนะคะทุกคนควรใช้วิจารณาให้มากๆนะคะ สูตรมันมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ My Love เจ เจ ไม่ได้เก่งและไม่มียานวิเศษนะคะเป็นแค่การคำนวณ นะคะ เป็นแค่การคำนวณเท่านั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ของวัน ที่สองพฤษภา สองสี่นะคะ นะคะชุดจับคู่ก็จะเป็นแปดเจ็ดศูนย์หกเก้าห้านั่นแหละค่ะ เด่นแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ด แปดเจ็ดก็เหมือนกับ สูตรก่อนนะคะ ตัวเด่นตัวเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน ก็คือแปดกับเจ็ดนี่คือมาแรงนะคะ ก็จับคู่ให้นะคะ แต่ว่าในในสูตรนี้จะ เอ้า มันเหมือนกันเลยเหรอ ผิดแค่ตัวหนึ่งเนาะ ผิดแค่สามกับศูนย์นะคะ ทุกคน ผิดแค่สามกับศูนย์นะนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหกเก้าห้าแต่สลับที่กันอยู่นะคะ ทุกคน อ่า เอามาพูดกันละค่ะ แปดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ หกเก้าหกห้าเก้าห้า สามตัวศูนย์แปดเจ็ดหกแปดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ ห้าหกเก้า แปดหกห้าเจ็ดเก้าห้านะคะ สี่ตัวก็จะเป็นห้าศูนย์แปดเจ็ด แปดห้าหกเก้าเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ติดเบิ้ลกันตองนะคะ เหมือนกันแหละ เพราะว่าสูตร My Love เจ เจ จะบอก งวดวันที่สองเนี่ยลองติดเบิ้ลกันตองนะคะ ทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนำมาฝากทุกคนเนาะ ก็หวังว่านะคะทุกคนจะพิจารณาให้มากๆนะคะ ก่อนการลงทุนทุกครั้งต้องดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ เวลาเราจะลงทุนอะไรเนี่ย กำลังของเราเป็นหลัก เมื่อเราทำอะไรที่มันเกินกำลังเรานั่นแหละค่ะเป็นทุกข์ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักนะยูหรือช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ไม่ได้ทุกข์กับท่าน เพราะไม่สามารถไปจับมือของท่านทั้งหลาย นะคะ มาลงทุนอะไรได้นะคะ ไปเอามือของท่านไปจิ้มรหัสของธนาคารของท่านออกมาได้ หรือ ไม่สามารถที่จะ ไปจับมือของท่านล้วงเอาสตังค์ของท่านออกมาจากกระเป๋าของท่านได้ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักนะยูและช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel พูดในหน้าสื่อหน้าจอเป็นแค่แนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เพราะว่าช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ให้เป็นแนวทางไม่อนุญาตให้วางลิงก์นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันนะคะ ใน พรุ่งนี้ค่ะสำหรับนะคะสามรัฐและดาว คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นนอนให้ได้เงินแสนเงินล้านเป็นมหาเศรษฐีกันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆ รวยๆนะคะเฮงๆ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน ธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนนะคะ เจอกัน คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ